มุ่งมั่น รวดเร็ว ยืดหยุ่น เป็นมิตร สนุกสนาน ไม่รู้ว่าวันก่อนหน้าเป็นอย่างไร แต่วันนี้ดีใจที่ได้พบคุณ เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครู และบุคลากรทุกท่าน ในโอกาสนี้ขอนำเสนอเกียรติประวัติและผลงานของท่านรองผู้อำนวยการนิวัติ เชียงแรง ดังต่อไปนี้ นายนิวัติ เชียงแรง ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนดอกคำใต้วิทยาคม อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 36 ภูมิลำเนาเดิม บ้านเลขที่ 173 หมู่ 3 ตำบลห้วยลาน อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา เกิดวันที่ 5 เดือนกันยายน พ.ศ. 2516 ข้อมูลครอบครัว สมรสกับนางภาวินีเชียงแรง มีบุตรสาวหนึ่งคนคือ นางสาวปานิสราเชียงแรง ปัจจุบันกำลังศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนพะเยาพิทยาคม จังหวัดพะเยา ประวัติการศึกษา ปี 2535 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนพะเยาพิทยาคม จังหวัดพะเยา ปี 2538 ระดับอนุปริญญา สาขาเทคนิควิศวกรรมไฟฟ้า วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ปี 2540 ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกอุตสาหกรรมศิลป์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ และปี 2556 ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต เอกบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยพะเยา จังหวัดพะเยา ประวัติการรับราชการ วันที่ 4 มิถุนายน พ.ศ. 2541 บรรจุและแต่งตั้งครั้งแรก ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ตาก อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก วันที่ 15 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2545 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 4 โรงเรียนแม่ใจวิทยาคม อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพะเยา วันที่ 25 มิถุนายน พ.ศ. 2546 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 4 โรงเรียนดงเจนวิทยาคม อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพะเยา วันที่ 24 ธันวาคม พ.ศ. 2547 ตำแหน่งครูคศ1โรงเรียนดงเจนวิทยาคม อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา สำนักงานเขตพื้นที่พะเยาเขต1วันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2551 เลื่อนวิทยาฐานะ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนดงเจนวิทยาคม อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 36 วันที่ 22 ตุลาคม พ.ศ. 2563 ได้รับการแต่งตั้งขึ้นสู่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนดอกคำใต้วิทยาคม อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 36 คติประจำใจในการทำงาน ใช้หลักการ 5F กล่าวคือ Focus มีความมุ่งมั่น จดจ่อ จริงจัง ในการปฏิบัติภารกิจและหน้าที่ที่รับผิดชอบ Flexible มีความยืดหยุ่นในการทำงาน Fast มีการตัดสินใจรวดเร็วและแม่นยำ Friendly มีความเป็นมิตร และ Fun มีความสุข สนุกสนานในการทำงาน ผลงานที่ภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ ปี 2553 ได้รับการคัดเลือกโครงการครูดี ครูเก่ง Master Teacher จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี 2556 ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี จากคุรุสภา ปี 2558 รางวัลสื่อดีเยี่ยม ประเภทสื่อสิ่งพิมพ์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพ และเทคโนโลยี ในการประกวดสื่อและนวัตกรรมครู ประจำปีการศึกษา 2558 กลุ่มโรงเรียนมัธยมศึกษา จังหวัดพะเยา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 36 ปี 2559 รางวัลครูเกียรติยศ ประเภทครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพ และเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 36 รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขัน โครงงานอาชีพ และกิจกรรมแปรรูปอาหาร งานศิลปหัตถกรรมภาคเหนือ ครั้งที่ 66 ระดับภาคเหนือ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี 2560 รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขัน โครงงานอาชีพ งานศิลปหัตถกรรมภาคเหนือ ครั้งที่ 67 ระดับภาคเหนือ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี 2561 รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการประกวดโครงงานอาชีพ งานมหกรรมความสามารถ ทางศิลปหัตถกรรม วิชาการและเทคโนโลยีระดับชาติ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี 2562 รางวัลครูเกียรติยศ กลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพ และเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ประจำปีการศึกษา 2562 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 36 และในปี 2563 รางวัลครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพ ของคุรุสภา ประจำปี 2563 จากคุรุสภา